คุณโยม ทีนี้จะได้ยกเสาขึ้นตั้งปฏิฐาน เชิญแม่ก้อยขึ้นข้างบนจ้ะพี่น้องขึ้นข้างบน มายกเสา โยมได้ดึงด้วยครับ ครับ นี่วันหลวงพ่อใหญ่วัดพระธาตุครับผม เจ้าคุณสามรูปครับผม พี่น้องมาคุณโยมดนัยโยมแม่ก้อยมา ต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณทั้งสามรูปโยมดนัยอยู่ไหนเนาะ
คุณดนัยค่ะพี่บุ๋มคุณดนัย
ดนัยฮะคุณดนัย โยมว่าคาถาความสมปรารถนาว่าตามสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชะโยนิจจัง สัพพะสิทธิ นิรันตรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสทิเม โสทิเต โหตุสัพพทา สุนังคันตังสุมังครังสุปาปาตังสุโหติตังสุขันโน จะสุเยนทางพรหม กินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังกินังปะทัง มโนกัมมังปณิทิเตปะทังกินาปะทัง วานรพันตาเท ปาทาขิเน สาธุดังๆโยมสามครั้ง โปรยดอกไม้โยม โยมรับดอกไม้ดอกเงินนะโยมนะ ดอกร่ำรวยนะดอกรุ่งเรืองดอกรุ่งโรจน์ อีกพันหนึ่งเอามาให้หลวงพ่อโปรย แบบรับ <laughs> โยมรับดอกไม้นะ ไปที่ใดก็ขอให้มนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเมตตา เดี๋ยวคณะพวกเราอยู่ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหน ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือนิดนึงนิดนึง อย่าเพิ่งลงนะครับ เอาว่าตามอหัง สุขิโตโหมิ อหัง อโรโคโหมิ ชีวสิทธิภวันตุเม ขอความสมปรารถนา ในชีวิต ในธุรกิจการงาน ในการปฏิบัติธรรม จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ อนุโม ทามิ คำพอดีเลยโยมนะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ทีฆายุโก โหตุ อโรโค โหตุ สุขิโต โหตุ ปรมินทระ มหาราชา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชโยนิจัง ปรมินทระ มหาราชะวรัสสะ ภวะโต สัพพทา โยมตั้งใจถวายพระพร ขอถวายพระพร โยมอธิษฐานจิตถวายพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เป็น ร่มโพร่มไทร ค้ำจุนอายุขอให้พระองค์ทรงเจริญในพระชนษา ข้าวรพุทธเจ้า อาวโนและศีลการ
ขอพระภูมิบาลดุลยลิเร บรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เป็นศิราเพราะพระบริบาล คนพระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุข
จะ พระเจริญ
ด้านหลังของพระมหาโพธิเจดีย์พุทธคยาเป็นที่สถิตอยู่ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นต้นไม้คู่บุญบารมีของพระพุทธศาสนา ตามประวัติเล่าว่า ต้นที่เราเห็นอยู่นี้เป็นต้นที่สี่ มีอายุได้130กว่าปี โดยแตกหน่อออกมาจากต้นที่3ซึ่งมีอายุถึง 1,258 ปีเศษ หมดอายุขัยตายตามธรรมชาติ ต้นที่1และต้นที่2มิได้หมดอายุขัยตายตามธรรมชาติเอง ถูกทำลายโค่นล้มโดยคนไร้ศรัทธา เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชทรงหันมานับถือพระพุทธศาสนา พระองค์มักจะเสด็จมานมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่เป็นประจำ เสด็จเดินจงกรมประทับนั่งสมาธิภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์นั่นเอง เมื่อเสด็จมาอยู่บ่อยๆ ก็เป็นเหตุทำให้พระนางติสยรักษิต หรือเรียกอีกพระนามหนึ่งว่ามหิสุนทรี ซึ่งเป็นพระเทวีองค์หนึ่งของพระเจ้าโศกมหาราช เกิดจิตริษยาลอบให้คนไปทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์เสีย ระหว่างนั้นพระเจ้าโศกมหาราชทรงมีพระราชกรณียกิจมากไม่ได้เสด็จกลับมา แต่ครั้นเสด็จกลับมาทอดพระเนตรเห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์เหี่ยวเฉายืนต้นตายซาก ถึงกับตกพระทัยวิสัญญีภาพล้มสลบลงณที่ตรงนั้นนั่นเอง เหล่าเสนามาตย์ใช้น้ำลูบพระพักตร์ ทรงฟื้นคืนพระสติขึ้นมา พระองค์โปรดให้สร้างกำแพงอิฐล้อมรอบรากโพนั้นทันที และโปรดให้นำน้ำโค จากแม่โคนมพันดี 1,000 ตัว มาราดรดรากโพให้ชุ่ม เพื่อให้แตกหน่อออกมาใหม่ ทรงทอดพระวรกายลงกับภาคพื้น ตั้งสัตยาธิษฐานว่า จะไม่ขอเสด็จลุกขึ้นหากไม่ได้เห็นหน่อโพแตกงอกออกมา ในไม่ช้าหน่อโพก็แตกงอกออกมาจากรากเดิม ด้วยสัตยาธิฐานของพระเจ้าโศกมหาราช ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เจริญเติบโตต่อจากต้นที่หนึ่งมาตามลำดับ ถึงปีพุทธศักราช 1100 พระเจ้าสัสสังกาจากเบงกอล ไม่พึงพอพระทัยที่เห็นพระพุทธศาสนามาตั้งอยู่ในสถานที่นี้ จึงให้ทำลายวัดวาอารามและต้นโพธิ์ตรัสรู้ โดยขุดรากขึ้นทิ้ง ใช้ไฟเผา นำน้ำร้อนมาราดรด ด้วยหวังว่าจะไม่ให้เหลือพืชพันธุ์สืบต่อไปอีก เผอิญขุดปลายรากแก้วออกทิ้งไม่หมด ยังเหลือติดอยู่ที่ดินนิดหน่อย ต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงไม่สูญสิ้น หลังจากพระเจ้าสัสสังกาทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้ว ก็เสด็จสวรรคตอย่างอเนจอนาถ พระเจ้าปุรณวรมันกษัตริย์องค์สุดท้ายในราชวงศ์ของพระเจ้าโศกมหาราช ทรงเศร้าโศกเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง เมื่อทราบว่าพระเจ้าสัสสังกาทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์ จึงรีบทำการบำรุงรากที่เหลือ โดยใช้น้ำนมจากแม่โคนมพันธุ์ดีที่คัดมาถึง 1,000 ตัว มาราดรดให้ชุ่ม ในไม่ช้าหน่อโพก็แตกงอกออกจากรากเดิม ด้วยพุทธบารมีต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงยืนยงดำรงอยู่จนกว่าจะสิ้นอายุขัยของพระพุทธศาสนา 5,000 ปี ใครจะมารุกรานทำลายให้ย่อยยับไม่ได้ ขอสดุดีด้วยบทกวีว่า โพธิพฤกษ์แผ่ก้านกิ่งนิ่งสงบ อยู่บนภพปฐพีแผ่นนี้หนอ แม้ล่วงกาลผ่านเวลามานานพอ กระนั้นก็ยังหยัดยืนอย่างมั่นคง โพธิพฤกษ์แผ่สาขาตราตรึงจิต ชวนเชิญเพลินพินิจน่าพิศวง สัมผัสตาต้องถึงใจในเจตจง ลดลุ่มหลงละอำลาเลิกอาลัย แผ่ร่มเงาเข้าไปภายในจิต ให้ร่มเย็นเป็นนิจอยู่ผ่องใส พุทธคุณพุทธธรรมเหนี่ยวนำใจ ดำเนินไปตามรอยบาทพระศาสดา โพธิพฤกษ์นี้มีค่ามหาศาล ได้กราบกรานน้อมนบจบหรรษา เกิดเคารพเลื่อมใสใจศรัทธา ในพุทธบารมี ไม่เสื่อมคลาย